ย่ำเท้าก้าวเดินด้วยความ
สวัสดีจ้า มามามากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจากกำลังสิตำบักหุ่งค่ะ ใส่พริกลงไปเลย ตามด้วยถั่วจ้า พอดีว่าอันพี่ในตลาดเพิ่นเอาบักหุ่งให้นะคะ เอามา เอามะนาว เอามาสูตรตำบักหุ่งแล้วค่ะ ตำพ่อหยาบๆจ้ะค่ะ น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะคะ มะเขือขนจ้ะพี่น้อง พวกเจ้าฮู้จักบ่นี่มะเขือขนเด้อนี่ มะเขือขนบ้านเฮาแท้ๆเลยจ้ะ มะเขือเขือจ้ะ มะเขือเขือหน่อยนะคะบ่ทันสุกจ้ะพี่น้อง ยังเขียวอยู่เลย ตามด้วยมะเขือนะคะ มะเขือเปราะนะคะ เข้ามากินนะคะ ถ้าเข้ามากินเข้าก็ใส่ได้เลยจ้า มะกอกก็มีนะพี่น้องนี่มะกอก ใส่มะกอกแห้งแสบ มะกอกดิบ ถ้าใส่มะกอกสีมันสิออกแหลงๆเด้อค่ะ เอากะ น้ำปลาร้าจ้ะ อ๋อ น้ำปลาจ้ะ ตามด้วยปลาร้านะคะ ยี่ห้อใดก็ได้จ้า น้ำปลา ผงผงนัวเฮาบ่ได้ใส่เด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้อันนี้บ่กินนะคะ ถ้าทำกินเองเนี่ยจะไม่ใส่เลยนะคะ แต่ถ้าซื้อเขากินอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเลี่ยงบ่ได้เฮาก็จำเป็นนะคะจำเป็นต้องกินนะคะ อุ้ยเปรี้ยวปากพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลแม่ ไปใส่มะนาวไปนิดหน่อย เพียงเดียวก็พอ เอามะฮุ่งไป จัดใส่จานเลยจ้า เสร็จแล้ว ใส่จานเลยจ้า เสิร์ฟด้วย ข้าวเหนียวนะคะนี่ ป๊าดเป็นจังไดล่ะพี่น้อง เอ้ยน่ากินไหมคะน่ากินบ่พี่น้องป๊าดคือเป็นตาแซ่บใช่ล่ะ
ฝากท้องแห่งราตรีและฝากเพลงนี้ให้เธอไว้ ฝากลำนำถ้อยคำจากใจด้วยความ